เอาล่ะแบ็คถึงเวลาเริ่มขบวนการแล้วพี่จะแอบอยู่แถวๆนี้นะมึงเข้าไปในเต็นท์เลย
ผมรอขังครับ
ไม่มึงขังตัวเองโอเคผมก็จะแอบอยู่เต็นท์นี้นะครับรอสัญญาณจากแบ็คให้มีคนมายิงแบ็คในเต็นท์แล้วผมก็จะเข้าไปกัน ice wall ไว้โยนระเบิดเข้าไปในใต้เต็นท์เลยอย่างเงี้ยเงี้ยเดี๋ยวเราทดสอบก่อนนะว่าเราสามารถโยนเข้าไปใต้เต็นท์อย่างที่บอกได้ไหมนี่นี่อุ้ยมีคนมาเออไม่ต้องทดสอบแล้วไปก่อนดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยรถมารถมา
อู้อู้แบ็คแบ็คอู้กูหลบทันไหมวะเนี่ยเหลือ wall ไปเรียบร้อยมันเข้าไปยังวะแบ็ค
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วพี่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ยังไง
เข้ามาแล้วพี่
ถ้ามันยิง
มันยิงผมแล้วยิงผมแล้วพี่พี่
มึงขังยังขังแล้วใช่ปะ
ขังแล้วขังแล้วขังแล้วพี่พี่ขังอีกก็ได้พี่ขังอีกพี่ขังอีกเดี๋ยวมันเออ ระเบิดหย่อนเข้าไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เฮ้ย
โอ้ระเบิด โอ้ยมีคนโอ้ย โยนเลยนะ
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเข้าไปโอ้พี่ไม่เล็งอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยนี่ไง
เล็งไม่ได้เฮ้ยพี่พี่ระเบิด
เฮ้ยโดนอยู่
ตุ้ม
เฮ้ยจะดาวดาว
ไอ้พี่ไป
แม่งเอ้ย
อันนี้น่าจะเพื่อนเราพี่ไปดูพี่
เฮ้ยเพื่อนมันเพื่อนมันเฮ้ยมันไปชุบกันได้ปะ เออเออมันไปชุบเพื่อนนะน้องน้องไปชุบเพื่อนดิน้อง
ไปชุบ เออน้องไปชุบเพื่อนน้องเอ้ามันนึกว่าเพื่อนมาตายปะนะเฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนมึงยังอยู่ด้วยเฮ้ยช่วยเพื่อนก่อนเออยิงออกยิงออกนั่นแหละนั่นแหละยิงออกไป
เฮ้ย เฮ้ยช่วยกัน เอ้ ยเอ้ยยิงออกไปยิงออกไป ยิงออกไปยิงออกไปยิงออกไป
เอ อ
เอ้ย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 เอาเยอะเยอะแล้วเยอะแล้วเฮ้ย
เอาเอาเอา มึงโยนระเบิดใส่เพื่อนทำไมวันนั้นด่า อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเอาตายตาย
เอาเพื่อนตาย
ทำไมอ่ะ
ไอ้เพื่อนเร็วไอ้เพื่อนเร็ว
ทำไม เนี่ยวิ่งมาอย่างเงี้ยมันจะเห็นอุ้ยอุ้ยสองตัว แบ็คสองตัวข้างหน้า
ไปเอง
มึงคิดว่ามันไม่เห็นกูเหรอถ้ามันเห็นกูกูสู้นะเอาไง มีว่ากี่ลูก
สองลูกตัวผู้ชายไปไหนวะ
อยู่กับกู ทำไมไม่เห็นกูแล้วไม่เห็นไม่เห็นกูไม่เห็นกูไม่เห็นกู
อืมยิง ยิงตัวผู้หญิงทิ้งนะเหลือผู้ชาย
เออได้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 ขอแค่รอมันเข้าไปแล้วขังได้ก็พอไม่ต้องยอมตายก็ได้แบ็คพี่ว่าทำได้ไหม
มันไม่เข้ามาอยู่ข้างนอกอ่ะ
ลองดู
มันยิงแล้วมันยิงแล้วยิงแล้วถ้ามาเข้ามาเดี๋ยวผม
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคพี่พี่ดูอยู่พี่ดูพี่ดูอยู่
ดูดูดู เข้ามาแล้วเข้ามาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ในเลยในเลยข้างในเลย
อืมและแล้วจังหวะนี้
แล้วจังหวะนี้เล็งโยน
อุ๊บอุ๊บอุ๊บ อุ๊บอุ๊บ
เฮ้ยมันอยู่ไอ้ตายเลย
อุ๊บ
ไม่ตายเลย
ตายเลย ตายเลย เอาล่ะเริ่มภารกิจได้ตอนนี้เราจะใช้แฟลชมาบวกร่วมนะครับกับการทำภารกิจนี้โยนเข้าไปในเต็นท์เลยแบ็คมีไอออปะเนี่ย
มี
ตั้งให้ด้วยแล้วกันนะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอเคโอเค
สองตัวไม่ได้สองตัวขาละหนึ่งขาละหนึ่งขาละหนึ่ง มันอยู่ข้างนอกอีกตัวนึงอ่ะ ฝั่งฝั่งฝั่งอีกฝั่งนึงอ่ะเออนี่ไงยิงกันที่
ยิงมันก่อนแล้วกัน โอเคดาว
เออเอ้ยดูดูเพื่อนมันให้มันดูเพื่อน
อู้หูวิ่ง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 
ขวาเฮ้ย
จากนั้นจากนั้น
จากนั้นก็
วุ๊บ
สู้ อีกลูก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 ไอ้มันอยู่ฝั่งนี้อยู่ตู้ม
อ้า
เรียบร้อย
ลูกเดียวก็เพียงพอแล้วเว้ย
นึกถึงสมัยตอนกรุงศรีอยุธยาตอนนั้นผมกำลังแบบขี่เรือแล่นไปหาสาว
แล้วเรากูก็ทืบ <laughs>
<laughs> มีสองลูกนะไม่บอกไปแอบ
เออเอาเอาเอาไว้แค่นั้นแหละสองลูกนั่นแหละ
ไอ้คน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 สองคนสองคนสองคน
เอาไวจังวะ
ขอยิงตัวหนึ่งนะ
<laughs> ไอ้เหี้ยเพิ่งมาถึง เออยิงทิ้งตัวนึงยิงทิ้งตัวนึง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วตอนนี้ตายแล้วตายแล้ว
ตามไปเลยเออเออเออโอเคโอเค
ขังแล้วพี่ขังแล้ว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 
เข้าเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วไปตามตามแล้วตามแล้ว
มันมาส่งผมแล้วส่งผมอยู่ตรงศพผมพี่มันนั่งอยู่มันนั่งอยู่มันนั่งอยู่
ดี
นั่งอยู่นั่งอยู่
กันไอ้วอลอีกนิดนึง แล้วก็โยนระเบิดเข้าไป
เดี๋ยวไป เออ
ตู้ไหมตู้ไหม
เออ ดูไหมหันหลังให้ระเบิด คนคน
วิคนเนอะกูหลบก่อนแล้วกัน ไม่รู้ทันไหม
ตบยัง
ไม่รู้ทันไหม
ตบยัง
หลบแล้วอยู่เต็นท์เนี่ย
มาสองตัวอยากยิงให้น็อกตัวนึงก่อน
ยิงตายตัวหนึ่งอะ ไหวปะ ระวังนะแบ็ค มันอ้อมปะ เดี๋ยวดูให้ มันเข้าไปหาสองตัวละ
ตัวเดียวตัวเดียวตอนนี้ตัวเดียว
ขังได้ใช่ปะ
สองตัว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 เลยสองตัวเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยสองตัวสองตัวสองตัวอยู่ศพผม เออเอออ่าอยู่ข้างหลังนี่แหละนี่แหละ โยนไป
โอ้
โยนไปทางซ้าย <laughs>
โอ้
ตุ้ม
โอ้ โอ้
สองตัว
ตะลึงเลยตะลึงเลยเอาล่ะเริ่มภารกิจเหมือนเดิมนะครับแบ็คล่อผมรอประมาณนั้นนะครับ
ใครยกมีดวะเฮ้ยคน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 อยู่สองร้อยสี่สิบ มันมันดันมาแล้วพี่ดันมาแล้วเห็นตัวเดียวนะ
มันดันมาฝั่งนี้มันดันมาฝั่งนี้
เฮ้ยมาเข้ามาเข้ามาพี่พี่มามามันโดนกลับผมแล้ว
โอเคโอเคพี่มาแล้วพี่มาแล้ว โอ้
พี่ชาย แฟดก่อนเลยเอาให้โบ๊ะเลยนะพี่ไอ้โบ๊ะไอ้โบ๊ะไอ้ขาวโบ๊ะไอ้ขาวโบ๊ะขาวแล้วพี่ขาวแล้วขาวแล้ว
โอ้โห โอ้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปตอนกลางครั้งก็ได้
โอ้ โอ้
เออ
อุ้ยเบค
เออ
โอ้โดนมาเนี่ยเอ้ยโดนโดน
ไอ้โดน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 
จากนั้น
จากนั้นนะ
จ้วง จ้วงขา
จ้วงมัน
จ้วง
เฮ้ย
จ้วงขายังไงล่ะ
จ้วงขามัน เฮ้ยคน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 
โอเคโอเคโอเค
เห็นเห็นคนเดียวนะเห็นคนเดียวนะ
เอ่อรอจังหวะเลยรอจังหวะเลยสังเกตดีๆก่อนนะเพื่อมันโยนระเบิดนะ
ก็มาดิ พี่พี่พี่มาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
โอเควิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ต้องผมตายนะต้องผมตายนะ ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย มาอยู่ฟังเสียงนี่แหละโยน
โอ้ โอ้
ปีกปีกกันเห็นปีกกันเปล่า
โอ้
เห็นปีกกันเปล่า
โอ้
เห็นปีกกันเฮ้ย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 
โอ้
อันเดียวเลย
เอาเอาเอาโดนตัวเอง
ยิงไม่เข้า
กูโดนตัวเอง
ยิงไม่เข้า เต้นมรณะเข้ามาตายทุกคน
แน่นอนอยู่แล้วสำหรับมือปาระเบิดขั้นสุดยอดอย่างพี่ไง
เอ้ยตายเองตายเอง
<laughs> ปาเองตายเองครับ
ผมมีแฟลชอยู่ลูกนึงตอนนี้
ดักทางไง มึงควรจะมาให้กูนะมึงผลิตได้ยังอะไอไอวอ
ได้แล้ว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 
งั้นก็ไม่มีปัญหา เอาแฟลชมาให้พี่แล้วก็จากไปโดยดี
ไปไป
ไปเลยเอามนุษย์ถังงี่เง่า <laughs>
<laughs>
เฮ้ยมีรถมาแบ็ค
เฮ้ย เฮ้ย
ยิงล่อยิงล่อต่อยิงล่อต่อ ยังไงของมันอ่ะมันลงมันลงหรือยังอ่ะ
เอ้า ไม่ไม่มันขี่รถเหมือนมันจะเข้ามันขี่รถเข้ามาแล้วมันก็อ้อมอ้อมไปไหนน่ะ
เฮ้ยมีคนมายิงมันมีคนมายิงมัน
ไปเจอคน
สองคนเลยแบ็คอุ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
เดี๋ยวความสนใจพี่ผมให้มันสนใจผมอยู่ อ้าวชิบหายแล้วพี่
โอเค มันไม่เห็นกูแบ็คเกิดอะไรขึ้นมาตรงนั้น
แล้วเข้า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 แล้วพี่เข้าแล้วตัวนึงเข้าแล้ว
นี่เลย
แกบอกมันอยู่พี่ตรงกลางเลยนั่นแหละยศไปพี่ยศฝั่งนี้
นี่เลย นี่เลย สำหรับคลิปนี้ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เอาครับมึงไม่ตายเหรอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่เหลือเลือดสาม
อ้าว <laughs> ได้
มึงมึงกูจะจ้วงเท้ามึงอยู่ไหนโอ้
นี่นี่หัวจ้วงขามันชกขามัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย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 เฮ้ย
มึงมาปิดคลิปให้กูเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ววะต้องไปฝั่งนั้นอีกอีกชั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่ง นี่นี่คิดว่าจะรอดไอ้น้อง
เธอจะรอดเหรอน้อง
โอ้โห
เอ้าเฮ้ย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 
เอาแย่แย่แล้ว แย่แย่แย่ ไอสัตว์เอ้ย
เฮ้ย ต่อสีแน่
มันไม่ตาย มันไม่ตายมันเหลือเลือดสามเองแม่งระเบิดอะเข้าเข้ามันอะร้อยเก้าสิบเจ็ดเว้ยมึงก็จะปะ
ๆ
ไอสัตว์โคตรเหี้ยเลยเหี้ยนี่ดวงแข็งจริงๆไอสัตว์